สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคู่รักนักร้องดังคบห้าปีหวานฉ่ำแย้มเรื่องแต่งงานคนนี้แหละใช่แม่ของลูกใช้สถานะแฟนคบหาดูใจกันจะเข้าปีที่ห้าแล้วสำหรับนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ชัยอัดกับแฟนสาวดาวโอเกะหรือดาวนัทพัฒน์สอนสิมาเสถียรที่บ่อยครั้งมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นอยู่เป็นประจำก่อนหน้านี้ก็ทำเอาเพื่อนเพื่อนแฟนๆดีใจเกอร์หลังจากที่สาวดาวโพสต์คลิปชูมือที่พบแหวนที่นิ้วนางก็นึกว่าถูกขอแต่งงานเตรียมสละโสดอีกคู่แต่ที่ไหนได้เธอโชว์แผลจ้าได้บอกว่าตอนส่งคลิปนี้ไปให้ครบครอบครัวข้อความรันจนนี่งงเปิดไปดูอีกทีอ๋อทุกคนตกใจคิดว่าถูกขอแต่งงานที่ไหนได้โชว์เลือดค่ะฮ่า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 ล่าสุดหนุ่มแกงส้มก็ได้อัปเดตเรื่องหัวใจว่ารักห้าปีหวานแฮปปี้อย่างต่อเนื่องซัพพอร์ตและเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆเรื่องส่วนข่าวดีวิวานั้นตอนนี้ยังตอบไม่ได้แต่คิดว่าไม่น่าเกินห้าปีหลังจากนี้แน่นอนก็มีการพูดคุยกันบ้างแต่ยังไม่ได้จริงจังอะไรเอาเป็นว่าคู่นี้ใช่คู่แท้แน่นอนส่วนจะมีข่าวดีเมื่อไหร่นั้นรอติดตามและลุ้นกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ